เจ้าคิดว่าคนตระกูลเย่อ่อนแองั้นหรือ ได้เลย กลับกันเถอะ นายท่านแล้วนาง เจ้าไม่เข้าใจที่ข้าพูดหรือไง แค่นี้ยังมองไม่ออกหรือว่านางไม่ได้ซ่อนอะไรไว้เลย แถมยังตั้งใจถ่วงเวลาเสียอีก อาจจะเป็นผู้ชายที่อยู่ข้างๆนางนะขอรับ แค่ไปจับตัวมาเดี๋ยวก็รู้แล้ว ซูเฟิงทั้งหมดขึ้นอยู่กับเจ้าแล้ว ฉีฉีเข้ามา ฉีฉีเจ้าตั้งใจจะให้ตระกูลเย่เผชิญหน้ากับศัตรูที่ทรงพลังหรือ พี่ใหญ่ท่านพูดราวกับว่าท่านอ๋องโจวไม่สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ คนที่มีหลักฐานเป็นเพียงแค่คนรับใช้คนหนึ่ง เจ้าแน่ใจหรือว่าเขาจะสามารถทำได้ พี่สามพูดถูก เจ้าเสือเป็นคนเจ้าเล่ห์เจ้าลองดูสิ่งที่เขาทำตอนนี้สิ เอาละเรามาหาทางจัดการเรื่องนี้กันเถอะ เย่ฉีฉียินดีรับโทษ เจ้าพูดอะไร เรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าควรจะลงโทษหรือให้รางวัลแก่เจ้าดี ข้าเสนอว่าเราควรกักบริเวณนางจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย ข้าเห็นด้วย ตกลง ตกลง ค่อยๆวาง ดีนะที่เย่เจียไม่ออกมา นายท่าน ข้าได้กระจายภาพเหมือนออกไปแล้ว และเหล่าผู้ที่มีอำนาจก็เริ่มเคลื่อนไหวแล้วขอรับ ไม่ว่าจะเป็นนอกเมืองหรือในเมือง เขาก็ไม่มีทางซ่อนตัวได้ รายงาน นายท่าน เราค้นพบเด็กคนรับใช้คนนั้นแล้วขอรับ ตอนนี้เขากำลังมุ่งหน้าไปที่คฤหาสน์ของท่านผู้ตรวจการขอรับ เอ๋ ไป รีบไปที่คฤหาสน์ผู้ตรวจการ คฤหาสน์ผู้ตรวจการชู เจ้าเสียสติไปแล้วหรือ เหตุใดเจ้าถึงนำสิ่งนั้นมาที่นี่ ข้าเดาว่า เจ้าคงจะออกจากเมืองนี้ไม่ได้สินะ และเจ้าเสวียนคงต้องส่งคนมาล้อมที่นี่ไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วท่านพ่อจะทำอย่างไรต่อไป ตอนนี้ท่านอ๋องโจวยังคงมีชีวิตอยู่ ฮ่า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  ท่านเจ้าเสวีย ข้ามาขัดจังหวะ หวังว่าท่านผู้ตรวจการจะไม่ถือโทษข้า ท่านเจ้าอย่าจริงจังไปเลย เป็นเกียรติมากที่มาเยี่ยมเยือนคฤหาสน์ของข้า เชิญท่านมาดื่มชาสักจอกเถอะ ดื่มชาหรือ ชาข้าไม่เอา ข้าขอสุรา เหมยเอ๋อ รีบรินเหล้าให้ท่านเจ้าเสียเร็วเข้า เจ้าค่ะ ช้าก่อน ให้เจ้านั่นเป็นคนริน แต่เขาเป็นแค่เพื่อนของลูกสาวข้านะขอรับ ไม่เป็นไรขอรับ ข้ารินเหล้าเอง เหตุใดดูแล้วเจ้าถึงไม่รีบร้อนอะไรเลย ข้าไม่เข้าใจในสิ่งที่ท่านกำลังกล่าวถึง ไม่เข้าใจงั้นหรือ มาท่านเจ้า เหล้าจอกนี้ข้าขอดื่มเพื่อคารวะท่าน จับมันแล้วรีบเอาของมาให้ข้า ขอรับ ท่านเจ้านี่มันอะไรกัน ท่านเจ้า ท่านอย่าทำในสิ่งที่ไร้ประโยชน์เช่นนี้กับข้าเลย ข้าว่าก่อนที่ราชสำนักจะรู้เรื่อง ท่านควรรีบทำลายหลักฐานอื่นๆซะ บางทีหากท่านอ๋องโจวพ้นความผิด ท่านอาจยังพอมีทางออกก็ได้ เฮ้อฮ่าฮ่าฮ่า แค่ได้หนังสือที่เจ้าขโมยมา มันก็ไม่มีอะไรที่ต้องกังวลแล้ว คนชั่วมักจะทิ้งสิ่งสกปรกไว้อยู่เสมอ หากสิ่งสกปรกนี้ออกไปสู่ผู้คนภายนอกข่าวก็จะไปถึงหูของท่านซานเฉิงที่เป็นราชครูของท่านอ๋อง เรื่องแค่นี้ท่านไม่เข้าใจจริงๆเช่นนั้นหรือ นี่ขอรับนายท่าน กระดาษเปล่า ครึ่งชั่วยามก่อนหน้า นี่ข้ารอเจ้ามา2-3 วันแล้วนะ มันจะสำคัญอะไรขนาดนั้น เดี๋ยวข้าขอดื่มน้ำก่อน ไม่ต้องมองข้าขนาดนั้น ข้าก็ดื่มน้ำชาทางปากเหมือนกับทุกคนนั่นแหละ นี่มัน ถูกต้องสิ่งเหล่านี้เกี่ยวข้องกับชีวิตของผู้คนมากมาย เจ้าต้องรีบมอบมันให้แก่ท่านซานเฉิงที่เมืองหลวง นำป้ายนี้ไปด้วย เจ้าถึงจะได้เข้าพบ เร็วเข้า ข้าจะไปถ่วงเวลาไว้ให้ สบายมาก รอฟังข่าวดีได้เลย เร็วมาก หวังว่าคงจะทัน ค้นตัวนางให้ทั่ว ขอรับ เหตุการณ์ครั้งนั้น จ่าวเสียถูกยื้อไว้เป็นเวลาครึ่งชั่วยาม